ໂອ້ ແຫ້ງລະ. ຕອນເຊົ້າລຸກມາກິນກາເຟກ່ອນບາດນີ້. ທາງຕາພານກອງກັບນາຍພານຕົ້ນກໍພາກັນໄປແຕ່ຄືນນີ້ ປະມານຕີ 2. ສ່ວນເຮົາວ່າຢາກໄປຫາລາດເຊົ້າກໍຝົນຕົກຕອນນີ້ນະ.
ແຈ້ງແລ້ວວ່າດຽວນີ້ກະ
ແຈ້ງແລ້ວ ຕີ 5 ລະ ຕີ 4 ກວ່າ ຕີ 5 ແລ້ວເນາະ ຕີ 5 ກວ່າລະ. ຈະສົ່ງໃສ່ເຕົາກາເລີຍເດີ.
ເຮົາຈະເບິດຫຼືບໍ່?
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ແຫ້ງນ້ອຍພັດແຫ້ງເຫ່ຍ.
ຕຳເມຍຜູ້ຖົງຈອດນັ້ນແລ້ວ.
ເຕ້ກໍໝົດພໍດີໂລດ.
ຂັບລົດເມືອເດີ ໄດ້ກິນກາເຟເດີ. ໄປນັ່ງຫຼັງ
ແລ້ວເຈົ້າກໍໄດ້ກິນເດ້.
ລົດຂັບລົດຜູ້ນັ້ນລະກິນ.
ເປັນໄດ ຝັນດີບໍ່?
ໂອ້ຍ ຄັກປານເລີຍ ນອນຫຼັບຝັນດີຂະໜາດ.
ນອນຟັງສຽງຝົນຕົກເນາະ.
ເອີ ຟັງສຽງຝົນຕົກ.
ເມື່ອຄືນນີ້ກໍບາດຕົກແຮງຕົກຄ່ອຍຢູ່ ເມື່ອຄືນນີ້ກະ.
ໂອ້ ຕື່ນມາໄດ້ເວະໂລດເນາະ ໜຶ້ງເຂົ້າໂລດ.
ໂອ້ ດັງໄຟຖ້າກ່ອນ.
ເອົ້າ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້ານີ້ໄປໄດ້ເວະ ຕະດອໜຶ່ງເຕັກ ຕື່ນແຕ່ 3 ໂມງ.
ບໍ່ໄດ້ວຽກແນວໃດ ຂ້ອຍຕື່ນມາຂ້ອຍກໍກິນປີ້ງຊີ້ນໝູໂລດ.
ຂ້ອຍເນາະ.
ໂອ້ ຕື່ນມາແລ້ວກິນແລ້ວເນາະ. ເອີ
ເຈົ້າກິນໝົດແລ້ວນີ້ກໍມັນເລ່ມຫຼັງ.
ບໍ່ໄດ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ກໍເຕັມຖ້ວຍ.
ເຝົ້າປີ້ງຊີ້ນຢູ່ ແຕ່ບໍ່ຈັ່ງບໍ່ໄປຫາລັດເຊົ້າຫັ້ນແຫຼະ. <laughs> ນີ້ປີ້ງນີ້ກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງອຸ່ນ. ຝົນກໍເຊົາແລ້ວບັດນີ້ ໄປຫາລັດເຊົ້າກ່ອນ. ທາງທີມງານກໍໜຶ້ງເຂົ້າຖ້າ. ໄດ້ຍິນສຽງນົກຄໍຮ້ອງນະ ບ່ອນໃດນີ້. ຕໍ່ນົກຄໍກ່ອນນະ ປັກມອງໄວ້ນີ້ ເພາະວ່າໄດ້ຍິນສຽງມັນຮ້ອງຢູ່ໃນນີ້. ຕໍ່ບໍ່ເຂົ້າຊ້ຳນົກຄໍກະ. ໄປຕໍ່ນະບັດນີ້ ຕໍ່ນົກຄໍກໍບໍ່ເຂົ້າຊ້ຳ.
กินหมากกระบก ปกติแล้วกระหอกกินหมากกระบกสุก ดนละ มีหมูเขามาดุดผมได้ มาดุดอยู่นี่เลย มาแมบอยู่นี่ผมเลย หมูเขามาดุดแถวเงากระบก บ่พอยังนะมื้อนี้ เสียงกระแต มากินมากระบอกกระแตนะ ไปกับบ่พอยังนะ หลอกเมื่อบอลก่อน สวายละ ขนาดป่า ทางนี้กะ ได้มาแล้วบ่
ยังมีเพิ่มมาเลยเว้ย
โอ้
สมอยเจ้าจิตจักหมานลำยัก
เขาได้หมูไปจาก
ยานอยู่
ปิงศีลอุ่น
เพราะอะไร
ธนาคารปลาซิวก็มาแล้วได้ยัง
ได้แต่ปี
ฮู้จักแล้วฮู้จักแล้วแห่งเฮ็ดตีถามซื่อๆ <laughs> มึงก็ฮู้จักเลยนะว่าบ่ได้นะ แต่ว่านี่ได้ยังแน่นกสไลด์ตัวหนึ่งได้เนาะ เออซ้ำกันซะเฮา <laughs> ข้อยก็ได้ตัวเดียวกระหอก
อากระเป๋าชมู
ทางนี้คั่วปิงสีนโอ้อูดควันไฟจะดำเนาะ
โอ้มันดำแต่คืนนี้
ถือควันไฟเด้
โอ้ยชินหมู
ทีมงานเขาก็มาครบแหละแต่ละคนบ่มีไผได้หยังเลย
ได้
เขาค่อยละได้ผล
ได้หยังได้ยอดบักบวบแล้วบ่ <laughs> บ่ต้นก็ไปเมื่อคืนได้ยอดบักบวบมา บ่มานเลยนะ อาศัยกินจีนแห้งนี่แหละมื้อนี้ ย่างซีนก่อน กินข้าวก่อนเมื่อ
ไปพ่อไผ่พี่จิ๊บได้ไหน
ตะพานกองกับบ่ได้หยังนำมื้อนี้นะ
ไกลก็ไม่ ไม่ฝนตกอยู่มันก็บ่ได้
ตะพานกองกับไปเมื่อคืนบ่ได้หยัง ยิงหยังซะเมื่อคืน2 บาทนะ
จักบ่ได้ยิงหยัง
เออเสียงผู้อื่นซะ
หมูกินมากระบกมาแล้ว น้ำค่ำโอ้ยน้ำค่ำมาเลย
คือสิมีเพชรไปเลยเรายืนนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
เห็นมัน
ตำแจ่วกินกับซีนแห้ง
คือโดยตาขนาดโลด
แต่ว่านางยองยอนี่
โอ้แห้งละ กินก่อนกลับบ้าน
โอ้ยังเหลือ3ปี4ปีวะ
หาปีง และ
กินแบบ สดๆอ่อนๆ
สงสัยบอลมันเหี่ยวมือเสาเนี่ยมันจะ
เดี๋ยวจะเว้าในนั้นเลย เสียงชิโนโน่บ่
เหนียวเจ้าของอะไรเหนียวจึงจือใด
แล้วฝนห่ำเลยยามันคุณ
โอ้ยแมนบ่
ลึกน้ำมันนี่เนาะ
ลายอยู่แล้ว
แหนกระดูกมันนี่จังเสียบ
อยู่ค้างกันบ่
ของกินกับผักกับผักอีเลิศ
ผักนางเลิศเลย
อ่ะลงมือเลยได้
ไปได้เลยพักอยู่แล้วเนาะ
ไม่เอามา
ไปเลยตะดอนเด้
ไม่ใช่
แมนบ่มีแซ่บจึงคือพิยาจะไปดิ
นี่พอจะสอบ
หน้ามันไม่คือนะ แล้วเราเนี่ยเข้ามาหลัง
ฉะนั้นเรากินหลัง
ไปไป เอาป้อนไหม
ก่อนอิ่มก่อน
ไปพอมาทางแล้ว อืม
จีดหูคักเนาะขนาดยืนต่ำเลย
อืม
เป็นนังต่ำเลยจ้ะครับนังดอต่ำเลยจ้ะครับมือแจว
อันนี้ยังเต็กได้ยืนนั่นยืนยองยอ
ข้าวชิ้นหมู
โอ้ไปตั้งแต่บ่าย2 โมงคืนนี่เนาะ
แป้งคนสัก
ไม่เห็นแจงตาเพนเลย
ไม่เลย มาได้ผลนะ ทุกคนแจ้งโลด
ฝนตก ฝนตกระเบิดจากมานหากิน
ใจมันงุ่มอยู่ลายเนี่ย แต่โมงปุ๊บ2 โมง โมงปุ๊บก็จะรับอยู่ปิด
ผมตกได้อยู่
ไปแล้ว
ตรงตวงตวงหอนโมงเพิ่นไปการแล้วบ่มา
นี่ก็ไป4 โมง ปิดแล้วนะว่าจะไป4 โมงลุกไปด้วยวะ มันหมูกินมันกระบก หมูถ้าเราไปกินครับ
พอทำหมูงั้น พอไปได้
เป็นชัดหน่อย มันบ่อยากออกได้ฝนตกเลย
พอเพิ่มหมูมันบังไม้กับ ไปฉลามเลยนะพอนะ
พอเฉยเนาะ
พอ
มันป๊บอุ๊ดอุ๊ดไปบ่
คือเนี่ยก็ไปจบแล้วรู้มัน แม่แม่นั่น นึง
ทางดังเอกไปเลยได้แม่งนี่เนาะ
บางไม้อันแล้ว
นี่เสียงยางแรง
เพราะมันไม่ทุกนั้น
หูดีกับมันหูดังดีแต่กึนหน่อยหนึ่งกับ ไปแล้ว
เออผม
วึกวึกไป อีท่านมัน
ดังดีหมูนะ กันลบหนึ่งเจ๊ก นี่ครับ
กินข้าวแล้วนะ มาเก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้วบัดนี้
โอ้เคยให้คือคักได้เลย
ลูกรู้ได้หมูทันใดนะ
พับห้องนี้เลยเฮ้ย สั้นออกมาเลย ทบคนบอก เออ
ง่ายจักเนาะ ครับง่ายที่สุด ที่ฝนตกมันท่า จะตก ทางดินได้
แล้วก็กันสีฟ้าบนนางนางตกละ เอาตัวนี้ เอาตัวนั้นครับคนตกก็เอาไปพกเครื่องเนาะ
ภาพหรือหนังอะไร
แม่น มันเอามากลางเทื่อหนาเลยก็หัว
ถูก็มันเป็นนั่น
เก็บเครื่องแล้วบาทนี่
อ่ะลองมึงดู จักเลยเนาะรสชาติมันนะ
ขนาดเนาะ มันหกเมตรทางเนี่ย
เปิดร้อยได้
เออ ให้นายพรานปลาซิวขับมาเถอะ จนค่ำจะได้หอด